มันต้องสากมันก็ดัดทรายไง
เนี่ย
พี่น้องนี่คันสมมุติว่าเพิ่นสิพร้อมไข่นะคะ ด้านข้างเพิ่นสิออกสีแดงๆส้มๆแล้วก็ตรงนี้มันจะสากพี่น้อง
สากมันก็ดัดทราย
เหมือนกระดาษทรายค่ะเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอย่างดี
โอ้ บ่อนี้อลังการมาก
อันนี้มีที่พัก
เฮ็ดอย่างดีเลย
ใหญ่มาก
โอ้ ปาด
Amazing มากดูสิ
กิโลนึงได้มั้งนั่นน่ะอันนั้นน่ะ8 ขีดนะคะ
ตัวใหญ่ๆน่ได้ครึ่งโลไม่ถึงโลแล้ว7
โอ้ครึ่งโล
ใหญ่มาก
ขีดเต็มที่แต่ตัวใหญ่
ปาดพี่น้อง ปัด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 
แล้วเราเลี้ยงแม่พันธุ์ผมใช้อาหารวันละเว้นสอง
วันเว้น
ให้ทุกวันเนี่ยถ้าให้อาหารนี่ผมเว้นมา2 วันแล้ว
แม่พันธุ์แบบนี้ปีหนึ่งผสมได้กี่ครั้งคะ
อ๋อ
โอ้10 วันก็ผสมได้แล้ว
อ๋อคือ10 วันผสมทีใช่ไหม
15 วันไม่เกิน15 วันแล้วถ้าจะเราผสมต้องเราทำดู ถ้าเขาพร้อมไข่อ่ะ เขาจะสากท้องแดงๆ
ไหนขออนุญาต
อันเนี้ย
มีตัวอย่าง
ผมล้างเมื่อคืนนี้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวไปล้าง เนี่ย สังเกตดูถ้าเขาพร้อมไข่อ่ะท้องข้างจะแดงแล้วจะสากของเขา
โอ้โอ้นี่พี่น้อง
อ๋อ แดงๆแบบนี้
อุ้ย
เนี่ยสากเป็นกระดาษทราย
อ๋อใช่มันสัก
อ๋อ
เนี่ยพร้อมไข่
ใช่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 มันนะคะ นี่ค่ะ
เนี่ยมันต้องสากมันก็ดัดทรายไง
เนี่ย
พี่น้องนี่คันสมมุติว่าเพิ่นสิพร้อมไข่นะคะ ด้านข้างเพิ่นสิออกสีแดงๆส้มๆแล้วก็ตรงนี้มันจะสากพี่น้อง
สากมันก็ดัดทราย
เหมือนกระดาษทรายค่ะเบิ่ง
เวลาเราจับดูเราตัวสักๆไข่ก่อน
โอ้พี่น้องมีเทคนิคเบิ่งนะ
ถ้าไม่ไข่ เนี่ยมันจะพร้อมไข่ทุกตัวเลยเขาก็จะไข่ละไข่ทุกตัวเนี่ยมาตัวนี้ก็สากนะ
แม่นอีหลีพี่น้องแม่นอีหลีเนี่ยค่ะ
<laughs>
อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นแบบนี้คือเราเอาตัวผู้เข้ามาผสมได้เลยใช่ไหมคะ
แล้ว ต้องไปผสมที่บ่อล้าง บ่อที่บ่อของเราล้างให้สะอาดแล้วใส่น้ำ4 นิ้วแล้วตัวผู้
อ๋อ
อ๋อแล้วก็เอาเข้ามารวมกันอย่างนี้เหรอคะ
นั่นหมายความว่า
รู้ถึงว่าเราผสมบ่อ40แม่ใส่ตัวผู้60เพราะว่าตัวผู้มันจะไปเกาะกันเองมั่งแล้ว
อืม ตัวผู้หลายกว่าตัวแม่
อ๋อ
เพราะว่า พอค่ำ ที่ฟาร์มนี่จะเพาะไม่เหมือนฟาร์มอื่น
อืม
ฟาร์มอื่นเขาเพาะเขาไม่ถ่ายน้
อืม
ำ ผมเพาะถ้าลง3 โมงประมาณ4 ทุ่มจะถ่ายน้ำใหม่หมดเลย
อืม
ให้ขี้มันออกให้คราบมันออก
อืม
แล้วมันจะสะอาดไข่มันสะอาด
แล้วคุณตาดิถามหน่อยถ้าสมมติคุณตาเอาพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมคะลงในบ่อปุ๊บแล้วเขาผสมกัน แล้วคืนถัดมาหรือว่าวันถัดมาคุณตาเอาออกเลยเหรอคะ
เช้า
เช้า
ประมาณ3 โมง 3 โมงเช้าเข้าออก
อ๋อ3 โมงเช้า
พอออก จากพ่อพันธุ์ไปเก็บที่แม่พันธุ์เก็บที่แล้วต้องมันจะมีลวดเขี่ยไข่
อืม
เขี่ยให้มันกระจาย แล้วก็ลดน้ำเหลือประมาณแค่นี้ ให้แสงแดดมัน
น้ำออก
ฝัก
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูตัวเล็ก
อืม
มันยังไม่ไข่ท้องจะลึก บางคนก็ถามว่าตอนไม่ไข่มันเป็นยังไง อันนี้มันได้4 เดือนป่าถ้าผมเลี้ยง4 เดือน ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์ดีก็7
อืม
เดือนไข่
อืม
ไปซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยแต่เอาพ่อผมไง ถ้าเราแม่ไว้เป็นพ่อคนอื่น
อืม
เนี่ยมันยังไม่พร้อมไข่ต้องอีก4 เดือน3 เดือนที
โอ
ลื่นไหม้
แมนพี่น้องแมน
อืม
ท้องก็ไม่แดง
มันก็จะลื่น
มันลื่นๆไม่สากแล้วก็ท้องกับบ่แดงพี่น้อง
ลื่น เดี๋ยวอีกประมาณ3 เดือนมาเริ่มนะมันจะเริ่ม ไข่แล้ว
อืม
มันจะมีไข่ของไก่อ่ะ
อืมอืมอืม
มันจะเป็นพวงอยู่ใน พอแก่เราไปฟักเนี่ยมันจะไข่ไข่แก่ออก
อืม
ไข่อ่อน
รู้จัก อืม
ไข่อ่อนก็เป็นพวงอยู่งั้น
อ๋อ
เพราะตัวผู้มันจะรัดใช่ไหมรัดมันโดยอัตโนมัติมันจะต้องตัวผู้รัดเสร็จเวลามันจะไข่ตัวผู้ฉีดน้ำเชื้อใส่ไข่ มันจะต้องเกาะกันแน่นเลยนะ
อืม คุณตาหนูถามหน่อยหนูถามแบบคนไม่รู้จักเลยนะคะ กบอย่างเงี้ยค่ะตัวแม่เนี่ยค่ะ ก่อนที่เขาจะเอาไปก่อนที่คุณตาจะเอาไปผสมพันธุ์กันอ่ะนั่นหมายความว่าเขามีไข่แล้วเหรอคะ
มีไข่
อ๋อแต่มีไข่นั่นหมาย
แต่ไข่เขาเป็นพวงเหมือนไข่ไก่ใช่ไหม
ค่ะ
มันจะออกที ตัวประมาณ3,000 ฟอง
ตัวละ 3,000ฟอง
อย่างน้อย แต่ไก่มันจะออกทีละฟอง
อ
อันนี้ก็จะแก่เยอะเพราะมันเพราะกบเนี่ยมันจะมีไข่เยอะ
ืม
เหมือนพวกปลาพวกอะไรแหละ
อืมถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวเมียเนี่ยค่ะเขามีไข่ใช่ไหมคะพอถึงเวลาผสมพันธุ์คือด้านข้างแดงๆแล้วเป็นสักๆใช่ไหมคะ
ไข่ได้เลย
คุณตาก็เอาตัวผู้มาผสม
ก็ล้างบ่อสะอาดล้างบ่อนู่นน่ะ
ฉีดน้ำเชื้อ ค่ะ
ล้างที่บ่อผมนะ
บ่อลูกออสใช่ไหมคะ
ไม่บ่อที่พ่อลูกอสน่ะ
อ่าค่ะ
ล้างให้สะอาดเลยล้างให้สะอาด ถ้าเอาดีนะล้างแล้วก็ตากแดดฆ่าเชื้อไว้สัก2 วันแล้วก็ แต่โดยมากผมจะแช่คลอริ
อืม
นที่เหม็นๆนั่นแหละ
ค่ะ
แช่คลอรินก่อนถ้าจับกบไปแช่คลอรินเลยมันจะกัดตาเราล้างเสร็จแล้วก็ตากแดดฆ่าเชื้อเวลาเราก่อนจะเพาะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อล้าง เสร็จเราต้องล้างให้สะอาดเลยนะน้ำยาต้องล้างให้เกลี้ยงเลยแล้วก็ใส่น้ำ4
อืม
นิ้วแล้วก็แม่พันธุ์ลงพ่อพันธุ์ลง
อื
แล้วเอา
ม
ถ้าเราปล่อยเนี่ยตอนหัวค่ำเนี่ย เราก็ปล่อยมันไม่ต้องไปดูอะไรหรอก แต่พอครึ่งคืนแล้วนอนไม่ได้แล้วต้องคอยแยกถ้าตัวผู้มันเกาะกันเองส่วนมากผู้ตัวเล็กมันจะเกาะกันเอง
อืม
พอเกาะกันเองก็เราต้องมาแยกเอาตัวเมียไม่ไก่แล้วแกะที่มันเกาะกัน3-4 ตัวเนี่ยตัวผู้อ่ะ
อ๋อที่เราเห็นคือตัวผู้เกาะไม่ใช่ตัวเมียเกาะ
ตัวเมียมันเกาะไม่เกาะแล้ว
อ๋อ
แต่นี้ถ้าเกิด ที่เราบอกให้ปล่อยตัวผู้เยอะกว่าเผื่อมันไปเกาะกันเอง
อ
อืมื
ม
ตอนนี้พอเรานอนถ้าไม่ต้องไปสนใจอ่ะพอครึ่งคืนเราก็มาแยกถ้าตัวผู้มันเกาะกัน3-4 ตัว เราก็จับตัวเมียไก่แล้ว แกะประคอบเลย มันคึกแล้วไอ้ตอนค่ำยังตัวผู้มันยังไม่คึกมันยังไม่เคี้ยวมันยังตีนยังไม่เหนียว
อืม
พอดึกแล้วมันตีนมันจะเหนียวแล้วมันคึกจัดใช่ไหม มัน
อืม
แล้วมันร้องมันอยู่ด้วยกันถ้าฝนตกยิ่งดี
อ๋อแล้วคุณตาทำสปริงเกอร์ไหมคะ
ถ้าฝนไม่ตกก็ทำเหมือนกัน
โอ้
สปริงเกอร์วันที่3ก็เริ่มวันที่2ถ้าวันที่2มันจะเริ่มวิ่งนะหัวตั้งต้องติดสปริงเกอร์ พอจับกบขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะจับกบขึ้นอ่ะ
เอาแม่พันธุ์ไปไว้พ่อพันธุ์ไปไว้แล้วก็ ใช้ลวดเกี่ยไข่
ให้แตก
บางทีเราลงไปจับแล้วมันเป็นกองเป็นอะไรเงี้ย
อืม
เราเกี่ยให้บางให้บางแล้วก็ลด
ให้แตกกระจายใช่ไหมคะ
จากลดน้ำ4 นิ้วลดเหลือประมาณแค่นั้น2 นิ้ว มันใช้แดดฟัก
อืม อ๋อเขาใช้แดดฟัก อ๋อ
ใช้แสงแดด ถึงไม่มีแสงแดดมันก็ฟักมันจะฟักไม่ดีเท่า
เท่ากันมีแดดอ๋อ
กับมีแสงแดด
ถ้าแดดจัดจะดีกว่า
แดดจัดจะดีกว่า
พอจากไข่กลมๆเล็กๆเนี่ย2 วันเขาก็จะฟักออกมาเป็นตัวดิ่งละ ใช่ไหมคะ
พอบ่ายๆก็ยาวแล้วพอรุ่งขึ้นเขาก็เริ่มกระดิก
เอ้าเหรอคะ
เขาเริ่มวิ่งแล้ว
เอาคือไหวแท้
<laughs> ไว
แค่วันสองวันเอง
<laughs> เอออุ้ยคุณตาดีมากเลยค่ะโอ้หายความหูเห่า
แม่ไม่กล้ารักแต่มันทำเขาไม่กล้าหรอกเขาไม่กล้า
<laughs>
ตัวผู้เนี่ยตัวเหลืองๆเล็กๆอะตัวผู้หมดแล้ว เนี่ยเริ่มมีกล่องเสียงเนี่ย
อ๋อนี่เหรอคะ
ไหนคะกล่องเสียง
เนี่ย
โอ้นี่ไงรัฐ
ที่ร้อง
อ๋ออันนี้อันใสๆนี่คือกล่องเสียงเขาเหรอคะ
เวลาร้องมันจะเป็นลูกโป่งมา
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
นี่ตัวผู้ต้องดูกล่องเสียงเขาสองข้างนะคะใสๆอ๋อ
ขอดูตัวอย่างตัวเมียสักตัวได้ไหมคะ
ถ้าตัวเมีย เนี่ยตัวผู้จะมีกล่องเสียงทุกตัวเลยเนี่ย
อ๋
อ๋อ
เวลาเขาร้อง
อโอ้ยนี่พี่น้อง
กล่องเสียงพอง
ที่มันร้องตามท้องนาก็ตัวผู้นะตัวเมียไม่ร้อง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอ๋อแมนอีหลีพี่น้องนี่ค่ะ
ถ้าตัวเมียไม่มีไหม
อ๋อนี่เออ
ตัว
ตัว
นี่ไง
เมียไม่ม
เมียจะเลี่ยม
ี
ถ้าเราคัดแม่พันธุ์เราจะเอา
คือจะไม่มีใสๆเพราะมันจะไม่พองใช่ไหมคะ
อื
ตัวผู้มันจะมีกล่องเสียงดำๆออก
ม
อ๋อ
ย่นๆอย่างเงี้ย
โอ้ค่ะนี่ตัวเมียตัวเมียไม่มีกล่องเสียงค่ะท่านผู้ชมอืม
ตัวใหญ่มากนะตัวเมียตัวใหญ่กว่าตัวผู้เนาะ
ตัวใหญ่ฮะตัวเมียประมาณถ้าเลี้ยงใหญ่ๆ2 ตัวโลกว่าใช่ไหมตัวเมียเนี่ยตัวเมียไม่มีกล่องเสียงอ่ะถ้าตัวผู้เนี่ย
ว้าว เนี่ยหนูเห็นมีไอ้อย่างใหญ่ๆ
ตัวผู้ก็คึกยังมีกล่องเสียงเลย
อย่างใหญ่ๆแบบนี้ประมาณกี่ตัวโล
โอ้นี่ค่ะ ตัวผู้นะคะ
มีกล่อง
สังเกตคุณตาบอกว่านะคะตัวผู้จะมีกล่องเสียงตรงนี้นะคะสองข้างนะคะ
ที่มันร้องตามนาตัวผู้ร้องนะตัวเมียร้องไม่เป็น
อ๋อ
ตัวเมียจะก๊อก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 
โอ้ยความรู้ไหมพี่น้อง ขอบคุณค่ะคุณตา
ดูตัวนี้อลังการมาก
ไหน
ตัวใหญ่
ใหญ่มากดูดิ
ป้าพี่น้องเบิ่งพุ่น ทั้งเป็นตาย่านทั้งเป็นตาแซบ
ไปคุณตาจะพาไปดูอะไรนะกบที่มันกัดหางเหรอคะ
<laughs> โอ้ โอ้ไปไปไปพี่น้องไปไป
นี่มันขึ้น
เดี๋ยวมาเบิงเพิ่นเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะที่นี่คือศูนย์เรียนรู้จังหวัด
ศูนย์เรียนรู้ของโครงการลำริเขาหินซ้อนเนี่ย
ว้าวขนลุกเลยนะคะศูนย์เรียนรู้
ศูนย์รู้จังหวัดด้วยจังหวัดก็มาขอเป็นศูนย์เรียนรู้
ว้าวเป็นของ
กบตายผมก็มาให้ปลากิน เราไม่ขาดทุนไง
อ๋อ
เอามาโยนก็กินหมดปลาดุกเบงขายได้หลายหมื่น
อืม อ๋ออันนี้คือ ถ้ากบตายคุณตาก็จะเอามา
ก็ไม่โยนไว้เดี๋ยวมันก็กินหมดอ่ะ
อืมนี่พี่น้องกบตาย
อ๋อนั่นไงกินเป็นเริ่มกินเป็นซากแล้วนั่นไง
ถ้าเราไปทิ้งก็ขาดทุนไง
อืมเพิ่น แบบหมุนเวียนนะคะพี่น้องใช้
แต่เหม็นหน่อย
ค่ะ
<laughs> แต่นี่ว่า เราต้องเลี้ยงอย่างเงี้ยมันดีอย่างเดือน3 วัน 4 วันถ่ายน้ำได้
อ
เมื่อืกี้ตอนก่อนผมทำลงไปเนี่ยเป็นบ่อใหญ่แล้ว
ม
เวลาเอาขึ้นขายมันเหม็น
อ๋อ
มันอยู่กับขี้กบ
ค่ะ
ดังนั้นเราล้างเรื่อยนั่นแหละเดี๋ยวก็ล้างแล้ว
อืม
เลี้ยงเยอะอยู่เลี้ยงมา40 ปีแล้ว
ขออนุญาตค่ะมาคุณตาหนูเปิดให้โอเค
เนี่ยพอเริ่มขึ้นแผ่นเราจะวางแผ่น
อ๋ออันนี้กี่เดือนนะคะ
อันนี้ประมาณ20 กว่าวันเนี่ย
โอ้20มื้อพี่น้อง
20 กว่าวัน
ลักษณะ20วัน
27 28 วันเริ่มขึ้นแผ่นแล้วนะถ้ามันสมบูรณ์
อ๋อ
นี่ไง
การหมายถึงว่าการขึ้นแผ่นคือเขากัดหางเสร็จแล้วเขากระโดดขึ้นได้อันนี้เรียกว่าการขึ้นแผ่น
พอเขาออกขาหลังแข็งแรงใช่ไหม
ค่ะ
พอเขาเริ่มออกขาหน้าเขาจะมุดน้ำไม่เป็นแล้วเขาจะลอยจะขึ้นแผ่น
อ๋อ
มันจะอยู่แบบจมน้ำไม่ได้แล้ว
อืม
พอออกขาหน้าเนี่ยพอเริ่มออกขาหน้าเขาจะขึ้นแผ่นแล้วแม่
อืมค่ะ
เนี่ยจะขึ้นแล้ว ถ้าออกขาหลังยังว่ายมุดได้อะไรได้ ถ้าเราไม่วางแผ่นเขาก็ตาย
อ๋อพี่น้องลักษณะ
เขาก็มุดน้ำไม่เป็น
ก็คือการออก เป็นหวกเวลาเขาเป็นหวกเขาเอิ้นว่าสิออกขาหลัง
เพราะ เนี่ยพอขาหลังใหญ่เขาจะออกขาหน้า
อืมนี่ค่ะพี่น้อง
เนี่ยพอเริ่มออกขาหน้าเนี่ยมันเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นแผ่นเนี่ย
นี่ค่ะ
ก็จะขึ้นเดี๋ยวจะวางเรื่อยๆพอมันขึ้นครึ่งนึงแล้วจะเอาไปคัดขาย
อืม
นี่ประมาณสักอาทิตย์จะขึ้นเยอะแล้วนะ
เนี่ยค่ะพอเขาเริ่มออก
เนี่ยมาพอเริ่มออกขาหน้า
อืม ออกขาหน้าเขาสิขึ้นมาจั่งซี้ค่ะขึ้นแผ่น
เราจะต้องเอาแผ่นมาวาง
อืม
ถ้าเอาขึ้นเยอะก็ต้องวางเต็มเนี่ย
อืม
อ๋อนี่ไง
เนี่ยเริ่มออกขาหน้าก็จะขึ้นนั่นน่ะ
อืม
ถ้ายังไม่ออกขาหน้ายังไม่ขึ้นเลยว่ายได้มุดได้
อื
มุดน้ำได้
ม ยังมีหางสะบัด
อืมแม่นแม่นแม่น
มันก็มีตายมั่งตายแล้วก็ใช้มีกระถอนตัดไป
อืมพี่น้อง
ส่วนมากก็มีตายเราทำแบบยกได้แล้วเราชอบบนไหนก็ยกไป
อืม
ทำอะไรอันอยู่แต่มันเสียไปหลายอันแล้ว
สปริงเกอร์คุณตาเพิ่นก็เฮ็ดแบบยกได้
อันนี้ถ้าเกิดผมลองมาหลายวิธีแล้วถ้าใช้ ที่เขาออกบางมันก็ไม่รอด
อืม
ถ้าวันที่สองมันเริ่มหัวตั้งวันที่สองมันตัวนิดเดียว
ค่ะ
ไข่มันนิด
อืม
นี่มันไม่ได้เพาะไว้ เดี๋ยวจะให้ดูสปริงเกอร์ ไข่มันเม็ดจิ๊ดเดียวนะเป็นบางลักอ่ะ
อืม
มันจะออกไข่แล้ววันที่สองเริ่มหัวตั้งก็เปิดสปริงเกอร์มันจะนอนสบายเพราะอากาศ เปิดประมาณ2-3 วันมันก็ ถ้าเราล้างไม่ทันเราก็เปิดสปริงเกอร์ระบายน้ำไว้เพราะว่า ทางนู้นมีที่เอียงระบายน้ำ
อืม
เราทำแบบนี้เพื่อประหยัดไงเราไม่ต้องทำเยอะเราเพาะ5 บ่อเรายกไปได้
อ๋อ
บางคนเขาทำเดี๋ยวก่อนผมดู
อื
<laughs> ไป
ม เบิ่งพี่น้อง
เนี่ย อันนี้ผมคิดคนแรกกันเนี่ยแต่ก่อนเขาไม่ทำกันเลยนะเดี๋ยวนี้ก็ทำตามกันหลายคนแต่ถ้าคนไหนไม่เชื่อมันอาจจะน็อกตาย
อืม
อันนี้มันให้ออกซิเจนไปในตัว
อืม
แล้ว
แล้วเราเปิดสปริงเกอร์อยู่กี่วันนะคะ
เราดูถ้าเกิด2 วัน 3 วัน
อืมเปิดตลอดเวลา2-3 วันเหรอคะหรือว่า
เปิด ถ้าเรามีเวลาเปิดมั่งปิดมั่งก็ได้
อืม
วันนี้เรามีเวลาก็เปิดเราเปิดแค่มันกระจายแค่
เขาเจ้าเอิ้นว่าหัวตั้งพี่น้อง
เนี่ยมันให้ออกซิเจนดีกว่า
ว้าว อืม นี่พี่น้อง
เนี่ยเปิดระยะทั้งวันเปิด
ไอเดียคุณตาดีมากเลย
แรง
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมค่ะพี่น้อง
สมมติว่า อันเนี้ยถ้าเราล้างไม่ทันนะ
ค่ะ
ถ้าเรามันเหนื่อยล้างไม่ทันก็เปิดแล้วระบายน้ำออกไปได้
อื
ช่วยได้
ม
เดี๋ยวนี้มันเลี้ยงยาก2
โอ้ดีดี
วันก็ต้องถ่ายน้ำเพราะมันเปิดระบายตรงนู้นเอียงไว้ได้ไหม เอียงไว้ได้มันก็อยู่ระดับนี้แหละ
อืม โอ้
สมัยก่อนทำเอียงไม่ได้มันลำบาก
เราเฮ็ดดีค่ะพี่น้อง
เราสามารถเปิดแรงเปิดค่อยได้ มีก๊อก
อืม ขึ้นอยู่กับเรา
อันนี้มันมีก๊อกธรรมดาผมบางอันผมมีก๊อกนึงเลย
อืม
เนี่ยเปิดไปเงี้ย
ตาเพิ่นเฮ็ดเอาเองนะคะย
พอวันที่สองทำเองยกไปได้
กได้เลย
แล้วมันสวมเมาเราก็ไม่ต้อง บางบ่อเขาทำเขาจะเดินสายแป๊บ
เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะอืม อันนี้คุณตาเฮ็ดแบบง่ายๆ
มันเปลืองด้วยมันไม่ประหยัด อย่างนี้เราพ่อบ่อเราก็ทำผ้า
อืม
แต่ทำไม่ได้แต่วันที่สองมันจะหัวตั้งแล้วมันตัวจี๊ด
อืมรู้มากๆ ค่ะ
เราเปิด พอเราเปิดมันจะนอนสบายเลยมันได้อากาศ พอหัวตั้งมันมี
อ๋อ
คือตอนเล็กๆอ่ะ ระบบหายใจมันยังไม่ดีแล้วก็เหมือนเด็กใช่ไหม ออกมา บางทีต้องให้ตัวเย็นอะไรเงี้ยเหมือนกัน
อืม เบิ่งพี่น้อง
พอเราให้2 วัน 3 วันมันก็ โตเร็วนะ เลี้ยงยากเหมือนกัน <laughs> แต่
<laughs>
เมื่อกี้เขามาซื้อไป1,000 ตัวเขาไปเลี้ยงแบบบ่อดิน
อ๋อ
เนี่ยให้ลูกก๊อต
อืม
ตอนวันแรกถึง3 วันเราปั้นเหนียวเหนียวเลย ปั้นแบบเหมือนปั้นลูกกระสุนนะ
อืม
อย่าให้เละเกินแล้วก็ เด็ดน้อยๆ โยนห่างประมาณศอก
อืม
ถ้ามันกินหมดเราก็ ใช้เนี่ยเอาน้ำใส่เยอะแล้วก็ปั้นแต่อย่าให้มันเหนียวเกินนะให้มัน
อืม
ค่อยๆใส่ให้มันเข้มแข็ง
เอาน้ำใส่
เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีปั้นแล้วมั้งเขาให้อาหารเม็ดมั้ง
ไฮเกรด
เลี้ยงให้เกรดลูกละ1,000 กว่าไม่ได้เลี้ยงอาหารถูก
อืม โอ้เพียค่ะ ของแท้ขออนุญาตนะคะ
แต่ก่อนผมขายอาหารนี่ผมไปขายแล้วเหนื่อย
ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือเป็นกบที่น้องสาวนะคะ จะเอาไปเลี้ยง 7,000 ตัวนะคะ ท่านใดสนใจนะคะที่จะมาซื้อลูกกบหรือว่าพันธุ์กบ พ่อแม่พันธุ์กบนะคะ ก็สามารถติดต่อคุณตาสำเริงเข้ามาได้นะคะ ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียง ด้านการเพาะเลี้ยงกบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวหวีแปะเบอร์โทรศัพท์ไปให้นะคะ ในคลิปแล้วก็ด้านบนของโพสต์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณคุณตาสำเริงมากๆค่ะ ที่อนุเคราะห์นะคะ ให้เราได้ถ่ายทำถ่ายทอดนะคะความรู้ให้แก่พี่ๆน้องๆเกษตรกรของเรานะคะ ได้เป็นแนวทางต่อยอดในการเลี้ยงกบนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ